ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆว่าสี่ล้อกลางจะมาเมื่อไหร่สี่ล้อกลางจะมาตอนไหนขอราคาเบาๆราคาเราๆเอาใจ เอฟ ซี นี่ครับสี่ล้อกลาง เล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมครบนะครับภาษีปีหกแปด ใครหารถสักคันถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากๆครับสี่ล้อกลางเป็นรถที่บรรทุกได้เยอะเปิดฝาข้างได้ แล้วก็เข้าออกสะดวกเข้าออกง่ายนะครับเข้าออกสะดวกเข้าออกง่าย ยกหัวง่ายยกหัวได้นะครับคันนี้แล้วก็ maintenance ได้ด้วย maintenance แบบซ่อมบำรุงรักษาหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรเนี่ยง่ายครับ นี่แหละครับอเนกประสงค์ของสี่ล้อกลางนะครับ เรามาเริ่มกันเลยด้านหน้า ทรงรถยืนดีนะครับยืนดีมากๆทรงรถยืนสวยเลยกระจกมองข้างซ้ายขวามีมาครบนะครับนี่นะชุดด้านหน้าประมาณนี้เลย ภาษีหมดสองห้าหกแปดเดือนธันวานะครับ ใช้กันยาวๆนี่นะครับ ใช้กันยาวๆเลย เรามาดูนี่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่เลย สามสิบเอ็ดธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ล้อกลางราคาแสนต้นๆเอง บางบางบางเจ้าลูกค้าผมถามไปซื้อสี่ล้อกลางไปเยอะบางเจ้าก็ไม่อยากขายเลยนะครับสี่ล้อกลางเป็นรถที่ราคาแข็งมากๆแทบไม่อยากจะขายเลยนะครับ เวลาจะเข้าช่วงแบบหน้าเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยหรือว่าช่วงแบบ เราขนข้าวขนมันหรือว่าขนอ้อยอย่างเงี้ยนะครับแทบไม่อยากใช้เลยบางเจ้าก็ใช้แบบ ขนไปไล่ไปนาไปตัดหญ้าให้แบบ อ่าสัตว์เลี้ยง ของลูกค้านะครับ นี่ลองเปิดใจสักครั้งดูครับเปิดใจดูว่าสี่ล้อกลางใช้ดีครับเติมน้ำมันก็เท่ากันกับปิกอัพขนก็ขนได้เยอะกว่าสำหรับลูกค้าที่สายบรรทุกนะครับต้องการแบบบรรทุกของนะครับเปรียบเทียบคือลูกค้าบรรทุกของนะครับ บรรทุกได้เยอะรับจ้างได้ไว้ไว้ไว้ขนแบบมูลสัตว์อยู่หน้าคอกแล้วไปไปเทที่นึงก็รับจ้างได้เหมือนกันนะครับได้เลย นี่ คอกทรงเล็งมีมาครบนะครับคอกทรงเล็งมีมาครบคือคอกคอกกระบะคอกเสริมข้างมีมาครบ บรรทุกได้เยอะกว่ารถกระบะแน่นอนครับสามเมตรยี่สิบอยู่แล้วพวกเนี้ยนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้คันนี้เป็นแหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอยนะครับ แหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอย นี่นะครับแหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอย นี่ครับยกหัวได้ พร้อมใช้งานนะครับ ยกหัวได้พร้อมใช้งาน เครื่องได้เป็นเครื่องตัวนี้ได้เป็นเครื่อง สี่ บี สี่ สอง เครื่องลอยเดี๋ยวให้ ลูกพี่แฮกแกสตาร์ทแล้วก็ยกหัวให้ดู เครื่องดีมากๆค่ะนี่ นี่ครับ ให้ดูทรงรถกันก่อน อันดับแรกทรงรถต้องยืนดีไว้ก่อนครับสี่ล้อนี่ครับ แสนต้นๆแทบไม่ค่อยขายนะครับราคานี้สี่ล้อ ถ้าไม่เข้าช่วงแบบ แบ่งปันลูกค้าเกษตรกรเรา นะครับภาคอีสานเราว่ายังไง นี่ครับ ไว้ขนข้าวถามว่ารถกระบะบางทีกระบะที่ใส่เพลาลอยกระบะหัวเดียวใส่เพลาลอยนะขนได้อยู่แล้วสี่ตันห้าตันอยู่แล้วครับเวลาขนผักแต่สี่ล้อเราก็ใส่ได้เหมือนกันครับห้าตันหกตันใส่ได้เหมือนกัน นี่นะครับ ข้อดีของเขาคือเปิดฝาข้างได้แล้วก็บรรทุกได้ง่ายบางบางเจ้าทำเป็นรถแบบรับส่งคนงานไว้ในที่แคบสี่ล้อเข้าที่แคบง่ายอยู่แล้วครับเวลาเลี้ยวเวลาอะไรเข้าง่ายอยู่แล้วกับเวลาบางจุด รถสี่ล้อรถหกล้อขึ้นไปห้ามกลับรถเห็นไหมครับสี่ล้อก็กลับได้ นี่ครับ ของเขากลับได้นะครับนี่นะ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับด้านท้าย นี่เลย ด้านท้าย ตัวนี้มีเหล็กค้ำคอกข้างมาด้วยนะครับนี่นะเหล็กค้ำครอบข้างมีมาด้วย ค้ำกระบะนะครับฉากจับสูงนะถึงนี้เลยฉากนะครับตัวนี้ได้เป็นพื้นพื้นเหล็กด้วยนะครับได้เป็นพื้นเหล็กด้วย ก็เวลาเราขับเข้ามาก็ขับมารีวิวให้ลูกค้าดูเข้าที่แคบเข้าที่ไรสบายนะครับนี่เลย พื้นนี้เป็นพื้นเหล็ก ถือว่าอเนกประสงค์นะครับรถสี่ล้อกลาง จะเข้าก็ง่ายจะออกก็ง่าย สะดวก สะดวกนะครับ ถามว่าสี่ล้อกับหกล้อแตกต่างกันไหมสำหรับผมก็ สำหรับคนเคยขับรถใหญ่มาก็ไม่แตกต่างหรอกครับแต่เวลาคนขับรถเล็กมาแล้วครับหกล้อจะเป็นแบบช่วงจังหวะมุมตีโค้งจังหวะเข้าโค้งเวลาแบบจุดกลับรถเข้าโค้งแบบหักศอกอย่างเงี้ยหักศอกแบบกลับรถนะครับ พวกอย่างเงี้ยเข้าขับออกเข้าออกง่ายอยู่แล้วครับแต่ถามว่าหกล้อบรรทุกได้เยอะไหมบรรทุกได้เยอะกว่าอยู่แล้วครับรถหกล้อนะแจ้งให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ ลองเปิดใจสักครั้งดูครับลองซื้อร้านผมดูสี่ล้อผมมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยเหลือเลย มาเท่าไหร่ก็ปุ๊บปั๊บขายปุ๊บปั๊บขายปุ๊บปั๊บขายอันนี้เปิดราคาเราๆนะครับให้ลูกค้าเลย นี่นะครับ ห้ามพลาดทรงรถยืนดีมาก เรามาดูตัวนี้เป็นประตูฝั่งซ้ายเป็นประตูโชว์ขาอ่อนนะครับ เดี๋ยวเนี่ยพวกคราบอย่างเงี้ยผมใช้น้ำยาขัดให้นะครับ น้ำยาขัดให้ขัดให้แบบขาวๆเลยให้ลูกค้านะครับแจ้งลูกค้าตามตรง ส่วนน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยนะครับก่อนจะส่งรถนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้เป็นประตูโชว์ขาอ่อนนะครับ นี่ประตูโชว์ขาอ่อนนี่นะครับ เห็นไหมครับมองทะลุเลยประตูโชว์ขาอ่อนแต่ฝั่งภายนอกไม่ค่อยเห็นหรอกครับเพราะมันเป็นฟิล์มติดฟิล์มไว้แต่ภายในเราจะมองเห็นลูกค้านะครับมองเห็นข้างนอกนะครับ คุยกันตามตรงง่ายๆนี่สภาพภายในนี่ครับเราได้มาสภาพนี้เลย สภาพคอนโซลภายในก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับก็พอใช้คุยกันตามตรง นี่สภาพคอนโซลห้าเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลังนะครับตอนนี้ได้ห้าเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลังแต่เครื่องนี้ได้เป็นเครื่องร้อยสำหรับลูกค้าที่ต้องถามว่าอยากได้เครื่องร้อยแรงขึ้นไปก็ตัวนี้แหละครับ เบาะ เบาะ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 ได้นะครับเบาะได้เลยนั่งได้สามคนสบายนะครับที่นั่งสามที่สบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวไว้แบบใช้ในไร่ในสวนไม่ว่าจะขนแบบปาล์มหรือว่าพักทุกค้าภาคใต้ครับขนปาล์มขนทุเรียน ได้นะครับเพราะว่าบางที แต่ละหน้างานมันไม่เหมือนกันครับคุยกันตามตรงแต่ละหน้างานไม่เหมือนกันที่เหมือนที่ร้านเหมือนกันบางทีลูกค้าอยากได้เครื่องส่งจังหวัดนี้อยากได้รถส่งจังหวัดนี้ชอบรถประมาณนี้อะไรแบบนี้แบบนี้ ทุกอย่างไม่เหมือนกันครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบเป็นหลัก นะครับ บางเจ้าก็ชอบหกล้อ บางเจ้าก็ชอบสี่ล้อ บางเจ้าชอบรถกระบะ บางเจ้าก็ชอบรถเก๋ง ที่ผมเอารถเข้าเรื่อยๆ พยายามขายรถให้ลูกค้าตลอดก็ให้ลูกค้าเลือกนะครับ ชอบแบบไหน จัดแบบนั้นครับ นี่นะ นี่เลย ส่งรถก็ถือว่าโอเค ลูกพี่สตาร์ทเครื่องเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูวงพวงมาลัยก่อนแป๊บหนึ่ง ลูกพี่ย้างมาเลย วงพวงมาลัยก็ถือว่าสวยนะครับ สวยเลยนะดูสีดิ สวย เป็นคราบเดี๋ยวใช้น้ำยาขัดให้ ขัดก็ออกครับเนี่ย นี่วงพวงมาลัยถือว่าโอเคเลยวงพวงมาลัย นี่ครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ยกหัวให้ลูกค้าดูหน่อย ผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาเราเร้าใจลูกค้ามากๆ แทบแทบจะไม่เคยขายเลยราคาแบบอย่างเงี้ย เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องง่ายนะครับ สี่ล้อกลาง maintenance ง่าย นี่ นี่เลย ผมให้ดูฝั่งด้านซ้ายดีกว่า อัตราการยกหัวแล้วก็ช่วงห่างของหัว นะครับ เวลาเรา maintenance นี่ ให้ดู นี่ครับ นี่ครับมีช่องว่าง ช่องว่างเยอะมากๆ พวงมาลัยเบามากนะครับอันนี้เบาๆ เครื่องได้เป็นเครื่อง ซี บี ซี สอง ร้อย ฝาดำนะครับ ซี บี ซี สอง เครื่องร้อยฝาดำเครื่องแห้งมากๆครับด้านท้ายนั่นเลยนี่เวลาเราขนบรรทุกขนได้เยอะนะครับอันนี้มองผ่านขนได้เยอะมาก ร้อยฝาดำ ลูกพี่ดับเครื่องเอาลูกพี่เอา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 หัวลงแล้วก็ดับสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งสิฟังเสียงเครื่องนี่พรีเซนเตอร์สุดหล่อของเราครับเฮียแฮกวันนี้อยู่กับเรารีวิวเราทั้งวันเลยวันนี้ เดลูกพี่ ดับเครื่องสิ ดับ ดับเลย ดับดับดับไม่ต้องถอยดับเครื่อง อ่า สตาร์ทสิ เห็นไหมครับเครื่องแน่นมาก แน่นมาก ดับเครื่องเลย แจ้งราคาแล้ว ลูกพี่ดับเครื่องเลยครับ ดับเครื่องเลยเราไม่ต้อง ดับเครื่องเลยเดี๋ยวแจ้งราคาลูกค้าฟังเลย ก็เอาให้ไวเอาให้ทันกันนะครับก็ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆว่าสี่ล้อกลางจะมาตอนไหนนี่นะครับราคาถูกมากๆนะครับราคาก็ สมน้ำสมเนื้อพูดตรงๆสมน้ำสมเนื้อเขา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมฝากเพจด้วยนะครับ ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์สองนะครับทำเพจขึ้นมาเพื่ออัปเดตว่าเราจะเป็นคลิปแบบรถเป็นเพจที่เราไล่ซื้อรถว่ามีรถคันไหนเข้ามาบ้าง ลูกค้าจะได้เห็น เห็นว่าเราซื้อรถรุ่นไหนเข้ามาบ้างก่อนขึ้นอัปเดตรีวิวคลิป YouTube นะครับ ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์สองนะครับ พิมพ์ว่าในในในเพื่อนๆใน Facebook ครับ ปอรุ่งเรืองปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์สองนี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ เพจ ปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับคันนี้ห้ามพลาดเลย ลองเปิดใจดูสักครั้งครับ ใช้สี่ล้อกลางดูสักครั้งแล้วจะติดใจ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ